สัปดาห์ที่ผ่านมาโยมผิดศีลข้อสี่ โดยหลานจัดการเรื่องราคาขายที่ดิน เขาให้โยมบอกราคาขายซึ่งถูกกว่าราคาขายจริง เพื่อลดภาษีในการโอนที่ดิน โยมบาปไหมเจ้าคะ คือต้องพูดตามที่เขาตกลงกับผู้ซื้อไว้ ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าไม่จริงก็บาปเลย ต้องพูดความจริง ถ้าพูดความจริงไม่ได้ก็อย่าพูด
ผมเป็น ผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ เป็นโรคจิตเวชด้วยครับ ควรทำอย่างไรดีครับ
ก็เรื่องร่างกายก็แล้วแต่หมอเขาจะ ว่ายังไง รักษาได้ก็รักษาไป รักษาไม่ได้ก็ปล่อยมันไป เพราะในที่สุดก็ต้องถึงแก่ความตายด้วยกันทุกคน ไม่ช้าก็เร็ว ส่วนจิตเวชนี้ก็คือโรคจิตก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาช่วยระงับ พยายามระงับความคิดปรุงแต่ง เพราะว่าความคิดปรุงแต่งเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นมาให้กับเรา ถ้าเราสามารถใช้สติหยุดความคิดได้ใจก็จะว่างจะเย็นจะสงบ จะมีความสุข ฉะนั้นพยายามใช้สติให้มากๆ ทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนหลับ พยายามอย่าปล่อยให้ใจคิด เพราะใจจะคิดไปในเรื่องที่จะทำให้ใจเกิดความเศร้าเกิดความทุกข์ขึ้นมา พยายามพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ไม่นานหรอกถ้าพุทโธอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวความคิดมันก็หยุด พอหยุดแล้วเราก็ไม่ต้องพุทโธต่อก็ได้ รอให้มันคิดใหม่ก่อนแล้วค่อยพุทโธใหม่ก็ได้ แต่เบื้องต้นนี้ต้องขยันพยายามสู้กับมันก่อน เพราะมันจะมันไม่ยอมให้เราพุทโธ มันจะให้เราไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ เราต้องดึงให้มาคิดอยู่กับพุทโธพุทโธไป พอมันมาแล้วทีนี้เราก็สบายแล้วควบคุมมันได้แล้ว เวลามันไม่คิดเราก็ไม่ต้องพุทโธ เวลามันคิดเราก็ค่อยพุทโธใหม่ก็ได้
คำถามจากคนลูกรักค่ะ ลูกทำบุญรักษาภาวนา ลูกรักษาไม่ถึงศีลแปด แต่ลูกใช้ชีวิตฆราวาสแบบถือพรหมจรรย์ ดูหนังข่าวสารบ้าง แต่พยายามไม่นำมาทำให้เป็นอารมณ์ กับจิตลูก ปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลูกสามารถไปถึงขั้นสูงสุดชั้นไหนคะ ลูกต้องตัดอะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างเจ้าคะ เพื่อการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
อ๋อ ก็ ถ้าอยากจะให้จิตสงบเป็นสมาธินี่ก็ต้องตัดทางด้าน รูปเสียงกลิ่นรสไป ถ้ายังเสพรูปเสียงกลิ่นรสอยู่มันก็ไม่มีทางที่จะเข้าสมาธิได้ เพราะมันขัดกัน การเสพมันใช้ ใช้การทำงานของจิต เป็นเครื่องเสพ ถ้าเราต้องการสมาธิความสงบเราต้องหยุดการทำงานของจิต ฉะนั้นเราเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ ถ้าเราไปเสพรูปเสียงกลิ่นรสมันก็จะติดอยู่กับการเสพรูปเสียงกลิ่นรส มันจะไม่ยอมมานั่งสมาธิเพื่อทำใจให้นิ่งให้สงบได้ งั้นก็ต้อง ก็ต้องพยายาม หยุดความคิดให้ได้ เจริญสติบ่อยๆทั้งวัน แล้วจิตจึงจะเข้าสมาธิได้ ถึงจะไปสู่ธรรมขั้นสูงได้ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะติดอยู่กับธรรมขั้นต่ำอยู่
คำถามจากคุณทีการตนา การปฏิบัติธรรมบางทีจะติดนิวรณ์สลัดไม่ค่อยออกค่ะ แต่ก็ไม่เคยหยุดการปฏิบัติเจ้าค่ะ แต่พอได้นั่งสมาธิพร้อมท่านอาจารย์จะละได้เอง เป็นเพราะอะไรเจ้าคะ
ก็เพราะว่าเรามีสติควบคุมความคิดไง ความคิดเป็นตัวสร้างนิวรณ์ขึ้นมาต่างๆ พอเราหยุดความคิดได้นิวรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะหายไป
คำถามจากคุณสริญญา เวลานั่งสมาธิแล้วภาวนาคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ได้ไหมเจ้าคะ แต่บางครั้งก็พุทโธ พุทโธ พุทโธเจ้าค่ะ
ก็ลองทำดูนะ ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองทำดู
คำถามจากคุณสาธิตค่ะ ถ้าเทวดาหมดบุญแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วท่านยังอยากเข้าวัดทำบุญเหมือนเดิมไหมครับ
เคยทำบุญทำทานมาก็จะติดนิสัยมา ก็จะมาทำความดีต่อไป คนที่ทำคนที่ลงมาจากสวรรค์ส่วนใหญ่จะ มาเกิดเป็นคนดี ส่วนคนที่ออกมาจากอบายมักจะมาเกิดเป็นคนไม่ดี <coughs> เพราะยังติดนิสัยเก่ามา เคย เคยลักทรัพย์ก็จะพอมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็จะติดนิสัยลักทรัพย์มาด้วย พอต้องการเงินเงินทองไม่พอใช้ ก็อาจจะต้องไปลักทรัพย์เข้ามา เพราะมันติดนิสัย แต่คนที่มีศีลไม่ไม่ไม่ลักทรัพย์เขาก็จะไม่ทำ คนที่ทำบุญเขาก็จะทำแต่บุญ อันนี้เป็นเป็นนิสัยที่เราฝึกฝน สะสมไปในใจของเรา พอเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ นิสัยที่เราได้สะสมไว้ก็จะเป็นตัว <coughs> พาเราทำสิ่งต่างๆ ตามนิสัยเดิมของเรา หมดแล้วแหละ เมื่อกี้มีกลุ่มญาติโยมเข้ามาใหม่ <coughs> ญาติโยมที่เพิ่งเข้ามามี มีอะไรไหม อยากจะถวายของไหม หรืออยากจะฟังเทศไปก่อน ฟังก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยค่อยถวาย <coughs> โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบคำถาม ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามก็สามารถถามได้ในช่วงนี้ ถ้าอยากจะถามอะไรยกมือขึ้นแล้วจะ ให้ส่งไมค์ไปให้ หรือจะเข้ามาที่ทางด้านหน้านี้แล้วมาพูดผ่านไมโครโฟนก็ได้ จะได้ยินเสียงทั่วทั่วกัน ถ้ามีคำถาม
มีคำถามจากคุณชุติมาค่ะ จิตดับแล้วเกิดใหม่ทันทีหรือเจ้าคะ
จิตไม่ดับ ที่ดับก็คือร่างกาย จิตเหมือนคนขับรถน่ะ รถเก่าพังคนขับรถก็ไปหารถใหม่ขับต่อ ร่างกายเป็นเหมือนรถยนต์ของจิต จิตใช้ร่างกายพาพาเราไปไหนมาไหนพาจิตไปไหนมาไหน พอร่างกายตายไปพอร่างกายดับจิตไม่ได้ดับตามร่างกาย จิตก็ไปหาร่างกายใหม่ต่อนั่นเอง จิตไม่มีวันดับที่เวียนว่ายตายเกิดมากันเป็นแบบไม่รู้กี่แสนล้านชาติแล้วก็ตัวจิตตัวนี้แหละ ตัวที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆแต่ร่างกายนี่นับเป็นจำนวนไม่ได้ว่ากี่แสนล้านแล้ว ชาตินี้เป็นเพียงเพียงอีกหนึ่งในแสนล้าน หลายแสนล้านชาติที่เราได้ได้เวียนว่ายตายเกิดกัน แล้วก็จะเกิดกลับมาเกิดใหม่ๆต่อไปอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ จนกว่าเราจะปราบกิเลสให้หมดไปจากใจได้ ถ้าเรากำจัดกิเลสได้การจะกลับมาเกิดก็จะไม่เกิด เพราะว่า ผู้ที่พาให้เรามาเกิดก็คือกิเลสนี่ความโลภความอยากต่างๆอยากหาความสุขผ่านทางรูปเสียงกลิ่นรสก็ต้องมีร่างกายเป็นเครื่องมือ จิตไม่มีไม่มีร่างกายของของจิตเอง จิตมีแต่ความคิดความอยาก พออยากแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือเครื่องมือก็คือร่างกาย ก็ต้องไปเกิดใหม่ ไปหาร่างกายอันใหม่มา ใช้ เพื่อที่จะได้ไปหาสิ่งต่างๆผ่านทางร่างกายได้ หาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญต่างๆแต่ถ้าไม่มีกิเลสแล้ว ก็ไม่มีความอยากที่จะพาให้จิตมาเกิดอีกต่อไป จิตก็จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็จะเป็นจิตของพระพุทธเจ้าจิตของพระอรหันต์ไป อยู่อยู่ที่พระนิพพานไป อย่างไม่มีวันสิ้นสุด
คำถามจากคุณสุริยาค่ะ ผมเป็นคนโกรธเร็วเมื่อได้ยินเสียงที่ไม่พอใจ จะรู้ตัวช้า ขอคำแนะนำชี้แนะให้รู้ตัวเร็วขึ้นครับ
ก็ฝึกสติให้มากขึ้น ถ้ามีสติแล้วเราจะมีความรู้สึกตัวตลอดเวลา มันฝึกพุทโธพุทโธไปท่องพุทโธไปในใจอยู่เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นมาในใจจะรู้ขึ้นมาทันทีเลยรู้ปั๊บเลย
คำถามจากคุณชุติมาค่ะ ถ้าเราอุทิศบุญให้กับผู้ตาย เมื่อเขาไปเกิดใหม่จะส่งผลบุญได้ไหมคะ เพราะชื่อเปลี่ยนไป
อ๋อชื่อไม่เป็นไรหรอกขอให้เรานึกถึงตัวเขาแล้วกัน นึกถึงจิตของเขา แล้วก็จะไปหาจิตของเขา แต่ถ้าเขาไปเกิดแล้วเขาก็ไม่ต้องมาอาศัยบุญที่เราส่งไป เพราะบุญที่เราส่งไปมันน้อยมาก เขาเกิดแล้วเขาก็จะไปหาความสุขของเขาผ่านทางร่างกายได้ที่เราต้องส่งบุญไปให้คนตายเพราะว่าคนตายเขาไม่มีร่างกายที่จะพาเขาไปหาความสุขต่างๆได้ เขาก็เลยต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องให้เกิดความสุขในใจเขา
คำถามจากคุณสาธิตค่ะ ตอนนี้มีเรื่องข่าวแต่พระปฏิบัติไม่ดี ควรจะวางจิตวางใจอย่างไรดีครับ
ก็วางว่ามันเป็นของไม่แน่นอน คนเรามีดีไม่ดีผสมกันไป เหมือนผลไม้ในเข่งมันไม่ใช่ว่าจะเป็นผลไม้ที่ดีทุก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 ใบไป บางใบมันก็เน่าบ้างเสียบ้าง หรือปลาก็เหมือนกัน เพราะว่าปลาเน่าตัวหนึ่งอย่าทิ้งปลาทั้งเข่งไป คัดมันออกไป ปลาตัวไหนมันเน่าเราก็คัดออกทิ้งไป คนที่มาบวชก็ทำผิดก็คัดเขาออกไป เราก็อยู่กับคนดี พระดีๆยังมีอยู่เยอะ พระดีไม่มีเรื่องจึงไม่เป็นข่าวใช่ไหม แต่พระที่ไม่ดีคนสองคนก็เป็นข่าวขึ้นมาแล้ว ทำให้พระอีกร้อยคนอีกหมื่นคนแสนคนกลายเป็นพระไม่ดีไปด้วย เราต้องรู้จักแยกแยะ รู้จักแยกแยะว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมใด แม้แต่ในครอบครัวเราก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนกันไป พี่คนนั้นอาจจะดี พี่คนนี้อาจจะไม่ดี เพราะมันเป็นเรื่องของนิสัยของคน ที่มาเกิดในโลกนี้ ทำบุญทำบาปมาไม่เท่ากัน คนที่ทำบาปมามันก็จะติดนิสัยทำบาปมา ไม่ว่าจะไปอยู่ในสังคมใดมันก็จะทำบาป สังคมพระสังคมการบ้านการเมืองก็มีคนทำบาปทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้ปัญญาแยกแยะนะ ว่า คนไหนไม่ดีเราก็อย่าไปหาเขา อย่าไปศึกษาจากเขา อย่าไปทำบุญกับเขา อย่าไปสนับสนุนเขา เราไปสนับสนุนคนที่ดี คนที่ มีศีลมีธรรม คนที่สามารถสั่งสอนอบรมให้เราเป็นคนดี ให้เรามีความสุขจากการกระทำ ต่างๆได้ เราเป็นเหมือนนักเรียน พระนี่เป็นเหมือนครูบาอาจารย์นักที่จะให้ความรู้กับเรา องค์ไหนให้ความรู้ดีเราก็ไปศึกษากับท่าน องค์ไหนไม่ได้ให้ความรู้เรา เราก็อย่าไปศึกษากับท่าน หมดหรือยัง โอเค ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลิกกันตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นญาติโยมค่อยเอาของมาถวายต่อนะ โอเค ก็ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟัง ไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ